รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลฟ์ไทย HD ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM และทางเคเบิลทีวีสีทั่วประเทศนะครับวันนี้อยู่กับผมนพพวั์อภิพัฒน์เดชากณครับวันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้หน้าติดตามครับจะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ ชาอูหลงพร้อมดื่มทีพัทโดยบริษัทซันทรี่เบซี่โคเบอร์รเดรประเทศไทยจำกัดเดินหน้าสร้างความสนุกสดชื่นครั้งใหม่แบบเต็มพิกัดด้วยกิจกรรมเอาใจคนรักชารับหน้าร้อนเมืองไทยในงานทีพัท into the surprising world เพื่อเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดชาอูหลงทีพัทฮันนี่เลมอนอีกขั้นของชาอูหลงกลิ่นน้ำผึ้งมะนาวที่หลายคนชื่นชอบพร้อมแท็กทีมพรีเซนเตอร์หนุ่มสุดฮอตขวัญใจคนรุ่นใหม่เจเลยหรือเจเจกฤษณภูมิร่วมจอยความสนุกแจกความสดใสและส่งต่อความ อร่อยเซอร์ไพรส์ผ่านกิจกรรมต่างๆเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ของการดื่มชาอูหลงทีพัทฮันนี่เลมอนแบบครบทุกมิติทางรูปรสกลิ่นและเสียงกันอย่างใกล้ชิดพร้อมประกาศตัวเติมเต็มความสดชื่นด้วยรสชาติจากใบชาอูหลงแท้ๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดขวดในแบบที่ต้องหวาว ครับก็จริงๆวัตถุประสงค์หลักของวันนี้นะครับก็คือการเปิดตัวนะที plus honey lemon นะครับซึ่งก็เป็นรถใหม่ของเราซึ่เราเพิ่งเปิดตัวในเดือนนี้นะครับก็ที plus ก็จุดเด่นของเราอยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องของการนําเสนอนะครับชาแท้นะครับชาชาแท้แล้วก็ชาอุหลงนะครับที่ที่ดีต่อสุขภาพนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยก็นี่ก็เป็นรถใหม่ของเรานะครับ honey lemon ก็ เชื่อว่าทุกๆคนน่าจะชอบก็เชิญชวนให้ลองกันครับครับก็จริงๆผมว่าคุณเจเจนี่ก็จะเป็นเป็นตัวแทนที่ดีนะที่ผมว่าดีที่สุดแล้วละ่ะของข uh, องทีพลาสน,นีเลมอนเพระว่าเจเจก็เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะครับคนรุ่นใหม่ก็มองหาอะไรที่ uh, รสชาติดีด้วยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยก็คิดว่าคุณเจเจนี่เหมาะที่สุดนะครับ Okay, so three from other brands. Have three unique points One that deliver real Tea brands have Plus three We unique Uh, get the fruit the tea. And, uh, top that, uh, try use the that uh, uh, we have, we have okay. the which top tried to expertise RTV of on of oolong we of readyto tea drink ทุกส่วนสำคัญเราแตกต่างกับคู่แข่งนย่างเราเนื่องจากว่าเทคโนโลยีที่ของซันตอรี่ที่มีมามากกว่า40ปีเราเป็นเอ็กซ์เพรสีสเรามีความถนัดในเรื่องของการสกัดชาอุ่นคะเพราะฉะนั้นชาอุลงที่ลูกค้าได้ดื่มก็จะเป็นชาอุ่งแท้ร้อ Second point is um, regarding the honey lemon flavor. On the lemon, we derive the uh, flavor from many types of lemons, but we especially would like to promote on the Seto Uchi lemon, which is uh, from Japan. And uh, this gives a mild and uh, comfortable uh, citrus flavor note. <laughs> รสชาติจะแตกต่างกับเลมอนแล้วก็กน,ก lemon, วกน้นาวทั่วไปคือจะให้ความหวานสดชื่นกลมกลอมปเป็นเปรี้ยวหวานลงตัวแบบพอดี t จ i r d ุดหน t ่งโอเค i ุดที่สามคือเกี่ e วก t h ส h i ภาพนี่ t h i เป็น i ล a ตภ h ณฑ์ c ี่มีสุ u e 4.6 g of sugar 100 ml ลล uh, uh ิลิ t รและเนื i องจากนี่เป็นชาอูหล l ที่เป็นเ h กลั t ษณ์เร u ใช้สารธ OTTP โอเคจุดหลักอันที่3ามนะคะก็คือว่าในชาโอโูหลงที่ผสมนี้เลมอนเรา e ช้น้ำตาลน้อยเทียบกับคื่อแต่งอื่นแค่4.6กรัมต่อ100มิลลิลิตรซ่ ที่2คือเรามีส่วนผสมของวีพีซึ่งมีตับสุขภาพหาได้เฉพาะในชาวอูหลงที่คเท่านั้นค่ะ so this will be accessible in any general convenience store supermarket hypermarket also open trade and we have two formats 401 419 ml at 20 baht and 500 ml at 25 b h ก็คือสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์คอนวีเนียนสโตร์หรือว่าร้านโชห่วยต่างๆซื้อได้หมดมีทั้งหมด2ไซส์นะคะไซส์ที่เป็น500 ml ราคา25บาทแล้วก็490 ml ราคา รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าส่วนส่วนตัวในก่อนที่จะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอของทีพลสเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ดื่มอยู่แล้วครับคือส่วนตัวผมชอบสูตรไม่มีน้ำตาลแล้วก็พอได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวทีพลสแล้วพอได้ลองรสชาติใหม่ก็คือรสชาติฮันนี่เดมอนเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออมันมันดีสําหรับสําหรับคนไทยมากๆที่เราจะได้ดื่มอะไรที่มันมีรสชาติที่ ที่อร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยอไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับคนรุ่นผมมากแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่นทํางานหรือว่าเด็กใหม่ๆที่มองหาอะไรที่มันแบบดีต่อสุขภาพของตัวเองไรเงี้ยก็ผมฝากไว้นะครับมี่พันนี่เลมอนอ่าห,หลายหลายคนอาจจะคิดว่าชาวห่งมันจะขมหรือเปล่าไรเงี้ยแต่ว่าผมการันตีเลยว่าไม่ขมแน่นอนครับแล้วก็ชาวห่งที่พัสเนี่ยเป็นชาแท้แล้วก็หอมมากๆครับผมรวมถึงรสชาติไม่ว่าจะเป็น มีทั้งรถกลมกรอบม,มีทั้งแบบสูตรไม่มีน้ำตาลแล้วก็มีทั้งคันีิเลมอนที่เพิ่งเปิดตัวนะครับผมเนี่ยก็อยากให้ลองกันเยอะๆหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อท,ทั่วไป,วไปแล้วก็ที่ทุกท,ที่เลยครับผมฝากด้วยนะครับและหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์พิพัฒเดชากลพ,พร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ